สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรและ FC นติมีดเดินป่านะครับวันนี้ผมมีมีดเหล็ก Chipper Steel นะครับแบบด้ามกันนะครับมาแบ่งให้กับเพื่อนๆนะครับ ก็ราคาเดิมเลยนะครับตัวนี้เป็นชุดใหม่เลยนะครับชุดใหม่ก็มีแบบใส่ด้ามและแบบใบเปล่านะครับแบบใบเปล่านะครับราคา 1,800 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ เหล็ก Chipper Steel เป็นเหล็กแข็งเหล็กเหนียวเหล็กต้านสนิมนะครับเป็นเหล็กนอกนำเข้ามาโดยบริษัทสหมิตรนะครับตัวนี้เป็นเหล็กต้านสนิมนะครับใช้งานง่ายดูแลรักษาง่ายนะครับ แบบใบเปล่า 1,800 บาทแบบใส่ด้ามนะครับแบบใส่ด้าม ไม้มะค่านะครับมีกาดทองเหลืองนะครับราคา 3,000 บาทนะครับ 3,000 บาทถ้าเพิ่มซองใส่มีดนะครับเป็นซองไคเหล็กสีดำเพิ่มอีก500 บาทนะครับเป็น 3,500 นะครับจบเลยนะครับ 3,500 บาทนี่คือจบเลยนะ มาดูครับ แบบใส่ด้ามครับเล่มที่1แบบใส่ด้ามเล่มที่1ความยาวของใบมีดอยู่ที่ 8.9 นิ้ว ความกว้างอยู่ที่ 2.1 นิ้วสันหนา 5 มิลครับ เป็นงานทิ้งผิวไฟ กาดทองเหลืองด้ามจับสวยครับลายแดงฉ่ำนะครับ ไม้มะค่า เป็นไม้เก่านะครับไม้บ้านเก่าอายุประมาณ <laughs> ไม่น่าจะต่ำกว่า 40-50 ปีแล้วไม่มียืดไม่มีหดแล้วนะครับ นี่สวยงามมากครับ เล่มที่2ครับ ใบมีดยาวอยู่ที่ 9.2 นิ้ว ใบกว้าง 2.1 นิ้วสันหนา 5 มิลครับ นี่ด้ามจับ สวยงามมากครับ นี่ถ้าไม่เอาซองก็ 3,000 บาทถ้าเพิ่มซองให้เด็กก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ครับ สวยขึ้นไปใหญ่เลยครับก็คือจบเลยเซฟคมมีดได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ คราวนี้มาดูแบบใบเปล่านะครับใบเปล่าจะนับใบนี้เป็นใบที่1นะครับใบที่1ใบที่1ยาว 9.9 นิ้ว กว้าง 2.1 นิ้ว สันหนา 6 มิลครับ เหมือนกัน ทุกใบครับสวยมากมาในสไตล์มีดลาบมีดเหน็บเหนือนะครับ เล่มที่2ครับใบยาว 9.8 นิ้ว 9.8 นิ้ว ความกว้าง 2.1 นิ้ว สันหนา 6 มิลครับ ปาดผิวสวยงามดูครับตรงนี้ครับแต่งเว้าตรงนี้ให้ ตัวนี้เป็นไหล เมื่อกี้เล่มนี้เท่าไหร่เนี่ยผมวัดผิดหรือเปล่าอ๋อ 9.9 ตัวนี้ 9.9 ตัวนี้ 9.8 ใบที่ 3 9.9 กว้าง 2.1 สันหนา 5.5 มิลครับ เหมือนกันเป๊ะ ใบที่ 4 ใบมีดยาว 9.9 กว้าง 2.1 สันหนา 6 มิลครับ เหมือนกันเป๊ะ ใบที่ 5 ใบมีดยาว 10 นิ้ว กว้าง 2.2 สันหนา 6 มิลนี่ใหญ่นะครับ กว้าง ดูดุดัน ใบนี้ดูดุดัน ใบที่ 6 ครับ ใบเปล่าใบที่ 6 ใบมีดยาว 9.7 กว้าง 2.1 สันหนา 5.5 มิล สวยทุกใบนะครับ ใครที่มีความสามารถนำไปใส่ด้ามเองก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายได้เยอะครับ ใบละ 1,800 บาทนะครับ ไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะครับ เหล็กตัวนี้แพงมากครับ แล้วก็ขั้นตอนการทำแต่ละขั้นตอนนะครับ มันแข็งนะครับทำยาก กว่าจะปาดผิวแล้วก็กว่าจะให้ผิวเส้นมันตรงอย่างนี้ครับ ให้สันมันเรียบ ดูค่ายอื่น เพื่อนๆสังเกตดูค่ายอื่นเห็นไหมครับ ลายหูลายตาไปหมดครับ ก็คือเพราะเขาตีไม่เรียบ พอเขาตีไม่เรียบ ตีเหล็กไม่เรียบปุ๊บเวลาใช้เครื่อง KMG ปาดผิวนะครับ ปาดผิดไปนิดเดียวมันจะถากขึ้นมาด้านบนเลย เนี่ย นั่นคือเขาไม่มีฝีมือนะครับ ของผมเนี่ยกว่าจะให้มันเรียบผมต้องเข้าไฟใหม่ ใบไหนนะครับที่เป็นหลาบมีดที่เป็นเหล็กนะครับ ถ้ามันไม่เรียบเข้าไฟใหม่ตีให้เรียบตีให้เรียบแล้วออกมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยงานมันต้องจบก่อนให้ผิวเรียบก่อนนะครับ ถึงจะปาดผิวได้สวยแบบนี้ครับ สนใจทักทายมาได้นะครับ แบบใส่ด้ามมี 2 เล่มครับ เล่มละ 3,000 บาท ถ้าเพิ่มซองก็อีก 500 เป็น 3,500 แบบใบเปล่าราคาใบละ 1,800 บาทครับ สนใจเล่มไหนทักทายมาได้ครับ สวัสดีครับ